เห็นปะ
เห็น
ดูวิธีผูกนะครับ วิธีผูกเบ็ดแบบ ใช้เหยื่อสดนะครับ แบบลากเขียดนะครับ ก็มีตะกั่ว ห้ากรัมใช่ไหมครับ มีตะกั่วห้ากรัมนะครับ ลูกปัดนะครับ แล้วก็เบ็ด โชกุนเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบ สิบเอ็ด สิบสองใช้ได้หมดครับ แต่ส่วนตัวผมใช้เบอร์สิบนะครับ ร้อยตะกั่วก่อนนะครับ แล้วก็ลูกปัดครับ แล้วก็ ตัวเบ็ดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็พบกับ Champ Channel วิชากินนะครับ วันนี้ก็พามาตกปลาเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้หมูแพง หาปลากินไปก่อนครับ ก็ ตก เหยื่อเขียดเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้น้ำมันน้อยครับเขา เมื่อสักสองวัน น้ำกำลังตีเลยครับตอนนี้มันน้อยไปก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะมีปลาหลงเหลืออยู่หรือเปล่า ครับ น้ำน้อยจัด ขนาดตี ช่องน้ำไหลยังไม่กัดเลยนะ
น้ำมันตื้นจัด
เออดิ
สวนออกมา
ปลาใหญ่ไม่อยู่หรอกเนี่ย กัดแล้วครับ สายวิ่งแล้วนะครับ สายวิ่งแล้วนะครับ กัดแล้วครับกัดแล้ว สายวิ่งไม่หยุดเลยครับ มาแล้วครับ นี่ครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม ไซส์ ปลาเค็มนะครับ แต่ก็อ้วนๆอยู่ กัดแล้วนะครับ สายวิ่งแล้วครับ สายวิ่งแล้วนะครับ สายวิ่งแล้วนะครับ ยังไม่หยุดเลยครับ วิ่งแล้วครับ เอาเก็บสายนะครับ นี่ครับ ตีตรงช่องน้ำไหลนะครับ ตีผ่านนะครับ แล้วก็เจอเจอไปนะครับ ผ่านหน้าเป็นโดนครับ เขียดสดครับผม ซ้ายก็พอได้ครับ
อ้าวเดี๋ยวนะกุ้งของใครคะเนี่ย
ก็ของคนตรงนู้นนะเดินไปนะ นู้นก็ได้แล้วเดี๋ยว น้าเขาดูก็ได้แล้ว
น้าเขา ไม่ลุงละพี่ได้มามั่งแล้ว
ได้ตัวเดียว เพิ่งมาได้ตัวเดียวอยู่ในถัง
ยิ้มได้ตัวเดียว
อืมเพิ่งได้ตัวเดียว ว่ามีตัวขึ้นไม่ใช่
พี่ใช้อะไรตก
เพื่อ ติดอะไร โอ้ฝากัดแล้วนะครับ นี่ครับ สายวิ่งแล้วครับ นี่ครับสายวิ่งแล้วนะครับ
เรื่องเลยพี่ พี่หลับแล้ว อยู่วะพี่
สายวิ่งแล้วนะครับ สายวิ่งแล้วครับสายวิ่งแล้วนะครับ
เอา ตัวเลขของพี่
นี่ครับ เอาละครับ เหยื่อสดนะครับผม <laughs> นี่ครับ กัดแล้วก็ พอกัดแล้วก็เปิดหน้าลอกนะครับส่งสายให้มันวิ่งนะครับ ให้มันวิ่งแล้วก็ พอมันหยุดแล้วเก็บสายตึงแล้วก็วัดเลยครับ นี่เป็นไงได้ตวงแล้ว
ติดเลย ใหญ่จังแล้วเครียดเนี่ยพี่
นี่ครับ มีน้องๆมาดูนะครับ จับเขียดเอง เกี่ยวเบ็ด เบ็ดผมเขียดผมเอาลองดูดิเผื่อจะกัดมา
ไม่กินเลยอะพี่
ฮะ
มันไม่กินเลยอะ
ยังมันต้อง ค่อยๆลาก ก็ต่อต่อ ถ้าตีเป็นนี่หว่า
พี่
มันตึกๆป่ะ
พี่พี่ผมลากมันมาตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ดูที่มีเม็ดเปล่า ไฮฟองเปล่า เช็คสายด้วย บางทีก็ติดกิ่งไม้
ก็พี่ลื่นจังอะ
ลื่นปะ <laughs>
พี่ตอนนี้ตุ๊กยาวเลยอะ พี่หนูว่ากินแล้ว
กินเปล่าไหนดูดิมีเม็ดเปล่า
หายใจแล้วพี่ มีขี้ปลานี้หน่อยนึง
สายวิ่งปะ
วิ่ง
เฮ้ยติดกิ่งไม้เอาไม้
ตรงนี้นะพี่
อ่ะเฮ้ยตีเลย ลื่นป่ะ <laughs> นั่นแหละค่อยๆก็ต่อไปคันตึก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  พอปลามันกินมันจะตึกตึกเราก็เปิดหน้าลอกใช่ปะล่ะ เออเก่งว่ะตกเป็นด้วย หนูไม่มีเบ็ดเหรอ
ผมไม่ลื่นนะครับ
กัดอีกแล้วนะครับ สายหยุดแล้วครับ วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ หยุดแล้วนะครับ ฮ่าฮ่า ตัวเล็กครับ สายแว้น สายแว้นอีกแล้ว นี่ครับ
ตายตาย
ไอ้ไม้เอาเรื่อง
หมุนเลยมันเลยฝืดอ่ะ ตายมันทำตาย ชิมาโน่
เบ็ดมึงไงไหม
ไหนไหนไหนชิมาโน่ชิมาโน่
ไป
โอ้ย
เร็วเบาตอบมา เดี๋ยวเสียเอาเบ็ดเอาเบ็ดเอาเบ็ด
เดี๋ยวพี่ เอาเบ็ดไว้บ้าง
ไปหายไว้กันไป
ไป
เนี่ยนั้นอยู่ข้างหน้า ไปดูในช่องนะ
เอาพี่ เอาพี่อะไรอะพี่
เนี่ยข้างหลังนี่เห็นไหมเนี่ย
เอาพี่กระสอบ
เนี่ย
วิชาหากิน
พี่เดี๋ยวผมขอตีก่อนนะ
โทรศัพท์มาเปล่า
ไม่ได้มา
เดี๋ยวตี้เดี๋ยวตี้จะ
ไปเข้าไปดูกดติดตามด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวจะมาอีกเดี๋ยวก็มาแจกของ
เดี๋ยวติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์หมดตอนเนี้ย
เดี๋ยวจะมาแจกเหยื่อด้วย
ไอเดียมเข้าไปดูนะ
วันนี้ไม่ยังไม่ได้มา
เออ
เบ็ดใครจะไว้
เหยื่อกำลังสั่งทำอยู่
เบ็ดพี่เขา เราก็ลื่นอย่างนี้เอาไม่ตีเอาที่เกียจหายเลย พี่
ไปเตียว
เฉียดหายเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จับตัวใหม่ตีให้ที
เดี๋ยวจะไปแล้ว เอามาเอาของก่อน
พี่ไปพี่บ้านพี่อยู่ไกลไหมเนี่ยพี่ไปบ้านพี่
อยู่ให้กดเนี่ยอยู่วันใหม่เนี่ย
ช่องอะ
ไม่กดวัดไหนนะ
เอาไปผูกเอานะเอาผูกเป็นปะ เกียรจะอยู่ให้เองหรือเนี่ยก็สอบเองเนี่ยอยู่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
จับดิ
ผมตัวเล็ก
จับไว้ เอาไปผูกแล้วก็ลองตกดูหรือเปล่า ออฟเม็ดไลน์นะ น่ะ
ได้ก็ดี ได้หรือเปล่าไม่รู้พี่
อ้าว
ได้หรือเปล่าไม่รู้ ได้หรือเปล่าไม่รู้
ลองไปตกดูหรือเปล่า
อุ้ยไอ้เหี้ยเจ็บขา
เซนโดไอ้ไม้เอาเรื่อง
ไปหาไม้กัน เดี๋ยวไปหาไม้กัน
แล้วเบ็ดมาดิไปผูกเลย
ผมไปลูก
ผูกแล้วก็ลองตกดู
ผมใช้สายพี่อีเนี่ย
นี่ทับเก้าเนี่ย
เดี๋ยวผมขอลองตีของพี่ก่อน อยากตีลอกพี่มันลื่นลอกผมมันแบบ แบบอะไรก็ไม่รู้พี่มัดจนปมไม่เต็มไม่หมด
อ้าวเองไม่แกะล่ะ
เดี๋ยวพี่ลอง ว่า ลอกเขาลื่นลื่นกับคน
อ้าว
เดี๋ยวเอง
นู่นเลยตีนู่นเลยนู่นนู่นป่าอยู่นู่นเลย
เดี๋ยวไปพันกับพี่เขา
ไม่ผ่านล้อยืนตรงเนี้ยตีไปทางนู้นอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องโกไหม
นี่ ช่องโกไม้อีกนะ ช่องโกช่องโอ้ควางเลยนู่นยังไม่ทันหยุดเลยนู่น บอกลอกลื่น มีเบ็ดกันเปล่า
นะครับ
มีปะ
ได้แค่ตีแล้วทำพัง
พังแล้ว
ครับ
<laughs> บายนะครับนู่น เด็กปั้น อ๋อ ถ้าเด็กๆได้ไม่ได้นี่ฮาเลยนะ โน่นเป็นไงคว้างหนูจะข้ามฝั่งให้ได้เลย บอกลอกเราลื่น โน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 ฝั่งนู้นก็ตีตัวเล็ก อืม ก็ตอนนี้เข้าบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู ผลงานวันนี้กันดีกว่า ผลงานวันนี้เห็นไหมครับ ได้มา หกแต้มนะครับ ก็ พอได้กับข้าวครับผมปลาเค็มครับวันนี้ไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ ช่องนี้มีผลงานแน่นอนครับ เขียดสดไม่อดตายนะครับ